ว้าว
โอเคเก่ง
คิดได้แล้ว
เก่งมากอ่ะนับเม็ดพริก
เม็ดพริก
กี่เม็ด
1 2 3 4
อ่ะเขียนเลขสี่
เลขสี่เขียนยังไงนับลงตรง
เร็ว
นาฬิกา หนึ่งอะไรเรียกอะไรนะเนี่ย
ๆสี่ครับ
1 2 3 4เลขสี่ เดี๋ยว1 2 3 4พริกเลขพริกเหรอ
ตรงนี้ครับ
1 2 3 4โอ้ง่ายง่าย
เออง่ายๆก็เขียน อ่ะอันนี้เลขอันนี้กี่เม็ด พริกมีกี่เม็ด
ก็หนึ่งก็สองก็สาม1 2 3 4
อ่ะเขียนเลขสี่ลงไป
เลขสี่เหรอ
เอาก็เขียนเมื่อกี้ไงลืมเหรอ
อ่า
เขียนตรงนี้ครับ
เอา หายแล้ว หายแล้ว
พิซซ่าไว้ไหนอีกอะ
ข้าวเหนียวไม่ใช่ก็มี
อันนี้อยู่นี่อยู่นี่ อ่ะเขียน เลขสี่ อย่าเล่นน้ำลาย ตรงนี้
เลขสี่เลขสี่เลขสี่
อ่ะแล้วก็นับใหม่สี่บวกสี่ได้เท่าไหร่ นับหมดนี่เลยได้เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8
ดังๆ อ่ะเขียนเข้าไปเท่ากับแปด
8เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 8อีกแล้ว
เออ แปด นี่ นี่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  เอ้ย เขียนใหม่ไหม ก็เขียนเหมือนตัวแรกเนี่ย อย่า นี่เขียนมาตัวนี้นี่ เอาเขียน8
น้ำปาด
โอเค นับ
8
กี่อัน
1 2 3
เขียนเลข3โอเค นี่เท่าไหร่กี่อันนับ
ก็2
2ก็เขียนเลข2เลข2เขียนยังไง
แม่
อะไรครับ
เดี๋ยว
เออมา